แต่เราจะย้อนกลับไปในช่วงตอนนั้นก่อน ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเราเนี่ยทำอยู่ที่มูลนิธิเนี่ยเราก็แจกของเป็นประจำน้ำท่วมเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่ซ้ำซากในเกิดเหตุน้ำท่วมเนี่ยอยุธยา นครสวรรค์ อ่างทองชัยนาทสิงห์บุรีที่เราเนี่ยจะไปแจกของน้ำท่วมอุทกภัยเนี่ยเป็นประจำนะครับในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีข่าวสารอะไรมากมายว่ามันจะเกิดน้ำท่วมขนาดใหญ่ขนาดนั้นผมจำได้ว่า
มันเป็นการติดตามแบบช่องโทรทัศน์ที่เรียกว่ารวมการเฉพาะกิจใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่แล้วมันมีหลังจากนั้นมันรวมไง
ไม่แต่เรากำลังจะพูดถึงเริ่มต้นของสิ่งนี้ก่อนก็คือว่าก็เป็นน้ำท่วมปกติเราก็ไปแจกของเราก็เหมือนเดิมเอาเรือลงไปแจกของนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยผ่านมาสัก2 อาทิตย์กว่า มันปริมาณน้ำอ่ะเริ่มสูงขึ้นแล้วเราก็ติดตามข่าวสารก็บอกว่ามีพายุเข้าน้ำเนี่ยในเขื่อนเนี่ยเต็ม10 เขื่อนแล้วปริมาณความจุที่รองรับได้เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าสมมติ 100% เนี่ย ขึ้น110 8แล้ว9แล้ว10แล้ว11เขื่อนน้ำเต็มแล้วก็ต้องมีการปล่อยน้ำมาตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นยังไงถ้าน้ำท่วม
น้ำมาจากไหน
น้ำมันมาจากไหน
คือข้อสงสัยเลยว่าเฮ้ย น้ำมันมาจากไหนมหาศาลจนทำให้เขื่อนเนี่ย เกิน limit ที่มันจะรับได้อะมันเป็นข้อสงสัยที่ทุกคน มันมาจากทางเหนือใช่ไหม ในครั้งนี้ ใช่แต
พายุมันหมุนวนมา 6-7 ลูก
่มันมาแบบมันโอ้โหมันเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะมาเติมอยู่เรื่อยจนแบบไอ้ระบายก็ไม่ออกไม่ทันเข้า
ก็พอหลังจากนั้นเนี่ยน้ำก็เริ่มท่วมเยอะขึ้นนะครับ เราก็รู้สึกว่าไปแจกของ จากแจกของไปเรื่อยๆเนี่ยจากเขาเรียกว่าบรรเทาทุกข์อ่ะมันเริ่มกลายเป็นงาน rescue มากขึ้นเพราะว่ามันกินพื้นที่แล้วก็เริ่มแบบว่ามีน้ำโจมตีเข้าพื้นที่ต่างๆซึ่งในระหว่างทางนั้นอ่ะเราก็คิดว่าคงจะเกิดขึ้นในพื้นที่แค่ต่างจังหวัด
เออ
ซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
จนที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยเราก็คิดว่าอำเภอบางบานก็น้ำท่วมเป็นประจำเราก็แจกของทุกปี
อืม อืม
แต่ทำไมปีนี้น้ำมันเริ่มสูงขึ้นผมจำได้เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ย มีคนแจ้งมาว่าเนี่ย น้ำอ่ะมันไม่เคยท่วมตรงนี้มาก่อนแต่อยู่ดีๆมันท่วมเร็วแล้วก็แรงแล้วก็เยอะมากแล้วก็แบบว่า พูดง่ายแบบเหมือนหมู่บ้านอ่ะติดเกาะ เราก็เริ่มแบบไปแบบว่า rescue อ่ะไปดูว่ามันเป็นยังไงจนแบบว่าเราไปตั้งกองอำนวยการเนี่ยจุดหนึ่งที่หน้าศาลา
ศาลากลาง
กลางกรุงเทพศาลากลางของอยุธยา
อยุธยา
เราก็แบบแพ็คน้ำอะไรเงี้ยอยู่กำลังที่จะไปแจก ตอนนั้นน้ำยังไม่เข้ากรุงเทพอันนี้เราย่อมานะ ก็ม
น้ำมันท่วมถนนี
คนน้ำมันท่วมถนนก็มีคนน่ะมาบอกเราบอกว่าพี่ มีคนเนี่ยแจ้งอ่ะพิกัดอำเภออุทัย
อืม
มีประชากรเนี่ยติดอยู่บนเกาะกลาง หมู่บ้านที่เป็นเนินสูงเนี่ยที่เป็นศาลาประชาคมเนี่ยประมาณ 2,000 คนเราก็บอกมันจะเป็นไปได้ยังไง มันไม่มีทางหรอกที่น้ำมันจะติดตรงนั้นได้ยังไง พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมเนี่ย ก็แพ็คของจำได้เลยว่า เอาน้ำนั้นเอางี้ละกันขอน้ำสัก80แพ็คถึง100แพ็คเนี่ยไปพร้อมกับเรือเนี่ย2 ลำ เราก็เดินทางตอน5 โมงเย็นแล้วมันก็เริ่มมืดเฮ้ยแต่น้ำมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะในความรู้สึกเรา สิ่งที่เดินทางไปมันดูมันเหมือนไกลแต่อำเภออุทัยมันไม่ไกลอ่ะแต่เราต้องข้ามแบบ ถนนแล้วก็ลงทุ่งข้าว ผ่านเห็นบ้านหลังคาท่วม จนไปถึงเนินหนึ่งแล้วสิ่งที่เราเห็นก็คนโบกไฟ พอไปถึง โอ้แม่เจ้าไม่น่าเชื่อ มีคน 2,000 คนอยู่ที่นั่นจริงๆอ่ะแล้วทุกคนกรูกันเข้ามาเพื่อจะมาขอน้ำและขอความช่วยเหลือจนเราอ่ะบอกว่าพี่ใจเย็นๆพวกพี่ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวรับน้ำเนี่ยไปก่อนนะกับข้าวเนี่ยเรามีแค่นิดเดียวเราไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงตอนนั้นเราไม่เคยคิดว่ามันคือเรื่องจริง แล้วเราก็พอดจุดไว้ แล้วเราก็ถ่ายภาพเนี่ยส่งกลับมาที่กองอำนวยการพอหลังจากนั้นเนี่ย ข่าวสารเริ่มเยอะขึ้นว่ากินพื้นที่อำเภอเสนานู่นนี่นั่นแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ปฏิบัติการไปเรื่อยๆจนสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มน่ากลัวคือน้ำเข้าโจมตี ที่แถวบางบัวทอง ไทรน้อย เริ่มขยับเข้ามาแล้วเราก็ไปแบบเราต้องไปช่วยคนแล้วก็เราก็คิดว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นไปได้เหรอ มันน้ำมันจะมาขนาดนี้
อืมตอนนั้นไม่มีใครคิดหรอก
ไม่มีใครคิด
เพราะว่ามันโอ้โหมันไม่เคยเจออ่ะ
นี่เล่าแบบย่อนะแล้วพอมามีอยู่เคสหนึ่ง <coughs> จำได้คือหมู่บ้านชวนชื่น ปทุมธานี ผมได้รับแจ้งหมายตอนเช้าก่อนบอกว่าให้ไปที่หมู่บ้านนี้เพื่อไปนำตัวผู้ใหญ่ หนึ่งท่านออกมา โดยใช้เรือเนี่ยทีมของเราเนี่ยหนึ่งลำเนี่ยไปที่หมู่บ้านชวนชื่นพอไปถึงสิ่งที่เราเห็นคือแบบน้ำท่วมเยอะมากนะครับแต่ตรงถนนเนี่ยยังไม่ท่วมเท่าไหร่แต่ว่าตรงที่เราจะเอาเรือจอดเนี่ยน้ำท่วมเยอะแล้วก็น้ำไหลหลากด้วย เราก็ต้องเอาเรือเนี่ยไปปุ๊บแต่จะมีสะพานข้ามอันหนึ่งเราก็ต้องยกเรือเนี่ยข้ามสะพานแบกกันข้ามสะพานก็ไปปฏิบัติการแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยน้ำเนี่ยท่วมชั้นหนึ่งทั้งหมดสูงประมาณ2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรไม่น่าเชื่อแล้วแบบเราก็ไปเอาตัวผู้ใหญ่ท่านเนี่ยออกมาพอออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะย้ายที่ก็ย้ายไม่ได้แล้วเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะกลายเป็นว่าระหว่างที่เราเข้าไปในปฏิบัติการเนี่ย มีคนติดอยู่ในบ้านเยอะมากเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปเอาออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีกิฟต์วันธนะโทรเข้ามาเขาพอดีกิฟต์อ่ะเขาเหมือนแบบเขารู้มั้งว่าใหญ่อยู่ตรงเนี้ยเขาบอกว่าใหญ่
อ๋อไปช่วยเพื่อนดาราป่ะ
อยู่ที่หมู่บ้านชวนชื่นเปล่าบอกใช่ครับเนี่ยเข้าไปบ้านนี่หน่อยโบอ่ะบ้านโบที่เป็นเดอะสตาร์หรือบ้านโบอะคาเดมี่อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เออโบ
ให้ไปช่วยเขาหน่อยเขาติดอยู่ในนั้นพอสิ่งที่ผมไปก็คือบ้านโบเนี่ยแล้วโบก็ยืนอยู่ตรงชั้นสองน้ำเลียดกับเลียดเกือบเลียดชั้นสองอ่ะเลียดพื้นชั้นสองเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาเรือเข้าไปจอดแนบเลยแล้วก็ช่วยเขาออกมาเขาบอกว่าพี่หนูเพิ่งสร้างบ้านเนี่ย รีโนเวทหรือสร้างบ้านเนี่ยเพิ่งเสร็จเองแล้วเนี่ยน้ำมาโจมตีมาตอนแรกไม่คิดว่าจะท่วมเพราะว่าหมู่บ้านอ่ะแบบว่าไม่คิดว่าไม่น่าจะท่วมได้เพราะมีสนามกอล์ฟแล้วก็บอกมีระบบ ปล่อยน้ำอะไรดีมากอะไรอย่างเงี้ย คนในหมู่บ้านเนี่ยก็คือแบบรถเสียหายเยอะมากแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยออกมานั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยเราเริ่มตระหนักว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ออกทุกวันไปช่วยทุกวันนู่นนี่นั่นแล้วมันก็เลยกินที่เข้ามาเรื่อยๆจนมาถึงบางบัวทอง ตอนนั้นเนี่ยพอบางบัวทองนี่เล่าย่อๆนะครับเพราะว่าพอถึงบางบัวทองปุ๊บเนี่ยเราก็ลงไปช่วยหมู่บ้านบางบัวทอง1 2 3 4เราก็ไปช่วยหมู่บ้านรัตนโกสินทร์อะไรเงี้ยเราก็ช่วยแล้วมีแบบ
มีเมืองเอก
เราอะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันกินพื้นที่กว้างแล้วเราแบบกำลังพลเนี่ยจากตอนแรกก็เป็นกลุ่มก้อนในที่นี้คือมีแค่ เรา แล้วก็มีมูลนิธิเราแล้วก็ทำอยู่หน้าเดียวหน้างานหน้าเดียวแต่พอหลังจากนั้นต้องกระจายคนมันก็เริ่มหนักขึ้น แล้วแบบว่าโหได้รับแจ้งคนท้องติดอยู่ในซอยลาดปลาดุก ใช้เวลาเนี่ยเดินทางเนี่ยตั้งแต่7 โมงเช้าเพื่อไปเอาคนท้องแก่เนี่ยออกมากว่าจะแบบเอาตัวผู้ประสบภัยทั้งคนท้องเนี่ยออกมาได้เนี่ยใช้เวลาถึงบ่าย 2 โมงกว่าจะมาออกถนนใหญ่ได้ นั่นคือความยากลำบากมากและสิ่งที่เราช่วยพอตอนนั้นน้ำเริ่มแรงขึ้นเนี่ยน้ำเริ่มท่วมจากว่าคอแบบประมาณ1 ฟุตมันกลายเป็น80 เซนเป็น1 เมตร เราก็เข้าไปช่วยหมู่บ้านหนึ่งแล้วเราก็เหมือนแบบเหมือนในหนังไททานิกถ้าทุกคนได้ดูอ่ะ เราก็บอกอ้าวทุกคนออกมานะครับเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยทุนก็ออกมาและภาพที่เราเห็นเนี่ยผมนั่งอยู่บนเรือและเรือเราลำใหญ่ๆแล้วเราจะมีภาพเรือให้เห็นเนี่ย แล้วทุกคนเนี่ยสิ่งที่ได้คือ ได้พกติดตัวกลับมาอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมกระเป๋าเป้1 ใบแล้วนั่งเงียบๆ4 คน ทั้งหมด4 3 4 แถว นั่งได้แค่นี้แล้วก็มองบ้านของตัวเองที่น้ำท่วม สิ่งเนี้ยสิ่งที่เราเห็นแล้วเราก็เหมือนแบบทุกอย่างมันเงียบไม่มีเสียงพูดไม่มีอะไรแล้วเราก็บอกว่าพี่ออกจากบ้านเธอออกมาเพราะว่ามืดเนี่ยเราจะไม่เข้าปฏิบัติการนะ หน่วยงานราชการทุกคนก็ช่วยกันอาสาสมัครทุกคนก็มาช่วยไปเต็มหน้ากระดานแผ่ไปแบบมาเพราะมันเกิดเหตุแบบกว้างมาก พอเสร็จปุ๊บเราก็ไปช่วยหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านแถวบางบัวทองเป็นหมู่บ้านเก่า เราก็เข้าไป <coughs> อันนี้คือมันอาจจะซีเรียสแล้ว เราก็บอกว่าพี่ออกมาเถอะเขาบอกไม่ออกหรอกอยู่ได้ยังไงก็อยู่ได้เราบอกว่าพี่ มันมีทั้งสัตว์ ที่แบบว่าจะหนีขึ้นที่แห้งมันมีทั้งเรื่องไฟดูดไฟช็อตไฟอะไรอย่างเงี้ยพี่ออกมาก่อนเถอะมันไม่ปลอดภัยบอกไม่เอาเขาแบบไอ้นี่แล้วก็โอเค เราก็ช่วยคนที่อยากจะออกมาก่อน พอ5 ทุ่มเนี่ยเราก็ปิดการปฏิบัติการในครั้งนั้นนะครับแต่น้ำอ่ะเริ่มทยอยสูงขึ้นเรื่อยๆเราก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านแล้วก็ตี 5เนี่ย ผมเนี่ยไปที่มูลนิธิจำได้เลยแล้วก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาพูดว่าฮัลโหล ร่วมกตัญญูใช่ไหมคะบอกใช่ พี่คะ ช่วยมาหมู่บ้านที่เมื่อวานที่พี่มาหน่อยได้ไหมเขาก็บอกหมู่บ้านปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยบอกทำไมอ่ะ พ่อกับแม่หนูอะค่ะ เดินจากชั้น2บันไดลงมาแล้วเอาขาแตะน้ำพอแตะน้ำปุ๊บเนี่ยก็หน้าคว่ำไปเลยแล้วแม่ก็ลงไปช่วยแม่ก็หน้าคว่ำไปด้วย เราก็เลยบอกเฮ้ยน้องมันไฟดูดแล้วห้ามน้องลงไปนะเดี๋ยวพี่รีบไป สิ่งที่เราพอเราไปถึง เราก็เจอผู้เสียชีวิตละสองท่าน แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยทั้งหมู่บ้านเนี่ยในสิ่งที่เราได้รับแจ้งแล้วเราเข้าไปเนี่ย ก็คือในวันนั้นวันเดียวในหมู่บ้านเนี่ยเรา ต้องนำผู้เสียชีวิตแบบแล้วก็การไฟฟ้าต้องตัดไฟทั้งหมดเนี่ยออกมาประมาณ8 ถึง 11 ราย ก็แสดงว่าอยากจะบอกว่ามันคือความสูญเสียอย่างมากแล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือ รู้ว่าทุกคนรักบ้านแต่ว่าพอมันเกิดสถานการณ์แบบนั้นแล้วเนี่ยมันต้องคำนึงถึงชีวิตของเราเนี่ยเป็นหลักก่อน อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราเนี่ยก็ ช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะในจุดหนึ่งนะ
คือในมุมนักกู้ภัยเนี่ย เราพยายามอยากจะช่วยให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าเกิดห้วงเวลาการช่วยเนี่ยมันต่อเนื่องแล้วปริมาณผู้ที่ถูกจะให้ช่วยเนี่ยมันเยอะเนี่ย มันก็จะยืดยาวออกไป
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้เราเนี่ย ทั้งเกิดความน้อยใจบ้างหรืออะไรบ้างอาจจะโดนด่าอาจโอ้ยช่วยแต่บ้านนู้นไม่ช่วยบ้านนี้อะไรแบบนี้ก็มี แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยย้อนกลับไปก็คือตั้งแต่เริ่มต้นที่อยุธยาเนี่ย เราได้รับหมายก็คือให้ไปอพยพที่โรงพยาบาลอยุธยา เพราะว่าน้ำมันท่วมไปตรงที่ปั่นไฟโรงพยาบาลสมัยก่อนเครื่องปั่นไฟจะอยู่ข้างล่างอะนั่นแหละ
อยู่ชั้นล่าง
มันจะเป็นแบบหุบลงไปอะนั่นแหละแล้วมันออกซิเจนจะหมดไฟก็จะหมดหลายๆอย่างโอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ โคตรจะเครียด โคตรจะเครียดมากเพราะว่ามันโอ้โหทั้งเด็กต้องเอาเด็กอ่อนต้องใส่ตู้อบโอ้ยแล้วผู้ป่วยวิกฤตอะไรเต็มไปหมดเลย
แล้วเราต้องตั้งเบสที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วเราก็ต้องเอาผู้ประสบภัยกับผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยย้ายลงเรือข้ามลำน้ำกันในตอนนั้นอ่ะแบบที่โรงพยาบาลโอ้โหแบบมันเป็นสิ่งที่เรามาคุยเนี่ยไม่ได้คือเราแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นนะแต่เรารู้เลยว่า ความทุกข์ยากความยากลำบากเนี่ยในภาวะวิกฤตเนี่ยมันเป็นยังไง